สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกับคลิปสั้นๆ กับ tasoundrevo นะครับ วันนี้มีคนพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนหัวฉีดครับ เปลี่ยนหัวฉีดเสร็จแล้วก็แรงดันมันตก เนื่องจากว่าควันมันไหลนะครับ ตั้งแต่ปีรถปี 2022-23 ขึ้นไปนะครับแต่ปี 18 พวกปีเก่าๆไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ เพราะเป็นหัวฉีดไออาร์มหัวฉีดมันเฟิร์นหรือมันเฟดอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องถ้ามันพอมี warranty ก็ไปเคลมนะครับ แต่ทีนี้พอเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วปุ๊บรถมีอาการรอบตกหรือรอบร่วงนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการแก้เราจะแก้ยังไงได้บ้างนะครับ ก็คือนะครับถ้าเป็นไปได้เราติด OBD ไว้ก็ดี <coughs> OBD ที่แบบว่า <coughs> ราคาค่อนข้างแพงหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น OBD ที่ผมก็ซื้อมาใช้รถจะ2 ปีแล้วมั้งเพิ่งรู้จักว่า <laughs> วิธีการเซต OBD เซตยังไงเซตยังไงให้มันรู้ว่ามี boost อะไรยังไงนะครับ ผมก็เซตไม่เป็นนะครับ แล้วก็ 2 ครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมให้ทุกท่านได้รับชมนะครับว่าคันนี้นะครับผมล้าง Air 4 ด้วยล้างอะไรด้วยนะครับล้าง Air 4 แล้วก็เปลี่ยนไส้ใน vacuum แล้วก็คือไส้ใน vacuum อ่ะผมก็ตั้งนะตั้งให้มันตามสูตรผมอ่ะนะครับ ตั้งให้มันตามสูตรของผมนะครับ เป็น vacuum แต่งนะครับ ไม่ใช่ vacuum เดิมจากศูนย์นะครับสักครู่นะครับนะครับ อันนี้คือกองน่าจะตันแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นกองผ้านะครับ ผมใส่กองผ้าแล้วก็เป็นล้าง Air 4 นะครับ Air 4 ก็ถอดน็อตสองน็อตก็ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นแล้วก็ล้างเสร็จก็ปล่อยล้างด้วย Electronic Cleaner แล้วก็ถึงจะมาเปลี่ยนไส้ใน vacuum หรือถ้าเป็น vacuum เดิมติดรถยนต์นะครับ ก็ใช้วิธีการนะครับถอดแล้วก็ล้างนะครับ ฉีดเข้าไปโดยใช้ Electronic Cleaner นี่แหละล้างเข้าไปนะครับ มันก็ช่วยล้างเขม่าล้างอะไรได้ดี แล้วมันแห้งเร็วด้วยนะครับ พอเสร็จก็ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คืออัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ดีขึ้นนะครับระยะทางที่วิ่งได้ก็วิ่งได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมการันตีได้ แล้วก็อัตราเร่งก็จะปื๊ดป๊าดกว่าเดิมนะครับคันเร่งก็จะไวขึ้นนะครับคันเร่งก็ไวขึ้นนิดนึงนะจากของเดิมไปแหละนะครับ ก็ <coughs> ใครที่มีอาการรอบตกนะครับ ถ้าขับแล้วรอบตกนี่ผมว่าล้างเองก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ส่วนผมเองก็นานๆทีล้างทีประมาณ 400-500 โลก็เริ่มเปลี่ยนแล้วไส้ใน vacuum นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ใครที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย